Hi สวัสดี สวัสดี ท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคน <laughs> วันนี้ เราจะมาเล่นด่านกระจกสควิดเกมกันนั่นเอง ถ้าเพื่อนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกก็ต้องวิ่งไปตามเพื่อน ไหนดูซิว่าเพื่อนเราจะเป็นคนคาดเดาเก่งขนาดไหน เอานี่ไง ก็ไปตามที่เพื่อนเขาบอกกันเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยดูไม่เป็นนะคะสะพานกระจกเนี่ย ต่อไปอันไหนเอ่ย เพื่อนบอกเราหน่อยสิบอกเราหน่อย ตายลงไปแล้วหนึ่ง โหสะพานกระจกเนี่ยยาวมากเลย เพื่อนต้องกระโดดกันไปเรื่อยๆเลยนะ ขอบคุณสำหรับคนที่นำทางให้ด้วย โอ้นี่ไง นี่ นี่ล่ะ เอ้ยทำไงดี อันนี้ไงนี่ไง ผ่านมาแล้วผ่านมาแล้ว เร็ว เพื่อนช่วยบอกหน่อยสิว่าสุดท้ายมันต้องไปอันไหน ช่วยบอกหน่อยสิ ขอบคุณมากนะ สำหรับคนที่ยอมตายไป ทีนี้ก็ไปอันนี้เหรอ เฮ้ยใช่จริงๆด้วย นี่ มีใครจะช่วยนำทางให้ไหมเนี่ย ได้แต่ยืนนิ่งๆ นี่เอง ไหนดูซิ อันไหนต่ออ่ะ ไปไหนกันต่อเนี่ย ช่วยใครก็ได้ช่วยกระโดดไปหน่อยอ้าวนี่ไง เจอสะพานที่ถูกต้องแล้ว อันนี้เหรอ นี่ไง ได้แล้ว แล้วไปอันไหนต่อล่ะ เอ้ย กระจกแตกหมดเลย อ้าวเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เพื่อนช่วยคาดเดาให้หน่อยนะ ใครที่ทายให้ขอบคุณมากเลย ทีนี้อันไหนต่ออีกล่ะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง โอ้สะพานกระจกยาวมากเลย ถ้าไม่รีบไปจะแตกหรือเปล่าเนี่ย มามาเพื่อน เรารีบๆตามไปกันดีกว่า ถ้าเกิดมีความสามัคคีจะไปได้ง่ายกว่านะ อ้าว ขอบคุณมากนะเพื่อน เพื่อนยอมสละชีวิตเพื่อที่เราจะได้ไปกัน ไหนดูซิ ไปอันไหนต่อละเนี่ย จะไปรู้ไหม ทำไงดี ทำไงดี เราไม่เก่งเรื่องการดูกระจกด้วย ทำไงดี เราไม่รู้เลย อ๋อ นี่ไง ขอบคุณมากนะ ตอนนี้ นี่ขอบคุณมาก โอ้ย เราต้องยอมสละชีวิตเพื่อให้ทุกคน ได้ไปต่อกันนะ โอเค อันไหนต่อล่ะ อันไหนต่อ มีใครรู้บ้างไหมเนี่ย บอกเราหน่อย ขอบคุณมาก ก็ต้องช่วยกัน ไม่งั้นเราจะเล่นกันไม่ผ่านนะคะ No admin ด้วย ทำไงดี อ้าว แล้ว เฮ้ย เขาถูกเหรอ เราต้องรีบไปนะ นี่เร็วๆสิ นี่เรายอมสละชีวิตมามากแล้วนะ เพื่อนช่วยหน่อย ช่วยเร็ว เพื่อนช่วยด้วย โอ้ เราตายแล้ว ทำไมนิสัยกันแบบนี้เนี่ย เห็นแก่ตัวจัง โอ้ย โอ้โห ยากจริงๆ ยากจังๆ ทีนี้พอไม่มีเรา ก็คงสบายกันใหญ่ ไม่ต้องเรียกเราแล้ว ไหนมาดูซิว่าสภามรณะของเราจะช่วยพาไปสู่สวรรค์ได้ไหม ไปได้ไหมเนี่ย เออ เอาล่ะ สำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Jingjai Channel ด้วยนะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย